ท่านสาธุชนพทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันนี้ก็คงมาพบกับรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรต่อไปเมื่อวานนี้มาสรุปจบลงตอนที่พระเวสสันดรสั่งพนักงานทั้งหลาย <c oughs> ให้จัดทานพิเศษคือสัตดกมหาทาน สำหรับสัตดกมหาทานนี้เป็นทางทานที่ให้อย่างละเจ็ดร้อยเช่น 700, ช้างเจ็ดร้อยม้าเจ็ดร้อยรถเจ็ดร้อยโคโนมเจ็ดร้อยว่าเงินทองอย่างละเจ็ดร้อยค่าทาจิ้งทายอย่างละเจ็ดร้อยเป็นตน้นและก็ในทานนี้มีสุราบานอยู่ด้วย <c oughs> หมายความว่ามีการให้ทานด้วยสุราปนอยู่ด้วย อตอนก่อนที่จะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงสเสด็จไปหาพระนางมัตสีเป็นนั้นว่าตอนที่จะหาพระนางมัตสีเนี่ยของดเว้นนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจดีของรรดาา่านพุทธบริษัท <c oughs> เพื่อตามพัะธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัตดดิีสุภา ที่สอนไว้เรื่องการให้ทานในตอนหนึ่งมีว่าการให้ทานด้วยเนื้อสดก็ดีหรือว่าการให้ทานที่ด้วยสุรามีไรก็ดีย่อมไม่มีอนิสงส์ตอนที่องค์สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสถึงตอนนี้ <c oughs> บรรดาพระก็ทูลถามพระองค์ว่าการให้ทานด้วยสุราและมีไร ที่องค์สมเด็จพร,ระจอมไตรปรมศาสดาทรงสอนไว้ว่าไม่มีอนิสงส์แต่ว่าทำไมเมื่อพระองค์เป็นพระเวสสันดรหน่อพระรบมพงโพธิสัตว์ในการให้สัตดกหมาทานจึงมีสุราอยู่ด้วยตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้ทานของทถาคตเวลานั้น <c oughs> เป็นการให้ทานให้เต็มความปรารถนาของบุคคลผู้รับความจริงก็ทราบว่าการให้ทานด้วยสุราไม่มีอนิสงค์คือไม่สามารถจะบรรดาลให้คนผู้ให้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วเกิดเป็นพรหมได้ถ้าถึงแม้ว่าจะมาเกิดเป็นคนก็ไม่มีผลเรื่องอนิสงส์ของสุรา ด้วการให้คราวนั้นมีความประสงค์อยู่อย่างเดียวคือต้องการให้บุคคลผู้รับเต็มความประสงค์ของผู้รับทั้งนี้ก็เพราะว่านักสุราบานทั้งหลายจะให้ของสิ่งใดนะเธอไม่พอใจ <c oughs> นอกจากจะให้สุราแเรมีไรเธอจึงจะพอใจ เมื่อตดาทานนี้จะไม่มีอนิสงส์ก็าตามทีแต่ว่าที่ตถาคตให้นั้นต้องการให้ให้ให้เต็มความประสงค์ของบคุคคลผูรับทั่วไปเป็นสาธารณะอันนี้ขอมรรดาท่านพุทธบริษัทได้โปรดรับทราบไปด้วย,ยว่าดีไม่ดีท่านไปพบเอานังสือที่อัคารอธิบายว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้ทานด้วยเนื้อสดก็ดี หรือว่าการให้ทานด้วยสุรามีไรก็ดีขอนทั้งสองประการนี้ไม่มีอันิสงส์จะได้ทราบว่าเจตนาของพระองค์ในเวลานั้นเป็นการให้เพื่อเพื่อ,อความพอใจเขางบุคคลผู้รับซึ่งเป็นสาธารณประโยชน์ถ้าว่าบุคคลพวกใดพวกหนึ่งไม่ได้ของที่ตนประสงค์เขาอาจจะคิดไปอย่างอื่นไปก็ได้ เป็นนั้นว่าเป็นการเปลืองความสงสัยของมรนดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังในตอนนี้แล้วตอนนี้ไปก็จะนากระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบาททิพแก้ว <c oughs> นี่เรื่องราวของพระเวเันดรชาดกมาพูดต่อไป <c oughs> เมื่อพระองค์สเเด็จไปสํานักของพัะน,นางมัสสีแล้ว ต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วโกศลงตรว่าสมัยนั้นพระเวชนดรได้ตรัสกับพระนางมาสีว่าน้องรักทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองทั้งที่เป็นของที่พี่ให้ก็ดีและเป็นของที่พระราชบิดาพระราชมันดาของเธอให้ไว้ก็ดีขอน้องนี้จงเก็บรักษาไว้ให้ดี ถามว่าของทั้งหมดนี้น้องเก็บรักษาไว้ดีแล้วหรือประกันใด <c oughs> <c oughs> ในตอนนั้นพระนามาซีก็ได้ทูลว่าของทั้งหมดที่พระเจ้าพี่ให้ก็ดีที่พระราชวิดาดมันดามอบมาคนดีบอมฉันเก็บรักษาไว้เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะพระเวสสันดรยินดีทรงตรัสต่อไปว่าดีแล้วน้องรัก แต่ถ้าว่าพี่เห็นว่าการเก็บรักษาไว้เช่นนั้นก็ยังหาชื่อว่าเก็บไว้ได้ดีโดยแท้จริงไม่ <c oughs> <c oughs> นี่เป็นอนาการเก็บรักษาทรัพย์ที่เก็บไว้เฉยๆดีดีสำหรับการสะสมไว้เพื่อชีวิตในวันหน้า <c oughs> แต่ถ้าว่าพระเวสสันดรก็ยังติว่าเก็บไว้แล้วน้ำมันดีแต่ยังดีไม่พอ การเก็บที่ดีกว่านี้มันมีอยู่ฉะนั้งมนันเมื่อพระน,นางมัตสีได้สนับก็มีความสงสัยยึงได้ถามว่าพระองค์จะให้หม่อมฉันทําเป็นปริการใดและเก็บแบบไหนมันจะเหมาะสมพระพุทธเจ้าค่ะเพราะนั้นว่าพระเวสสันดนก็ตอบสนองว่าน้องรักน้องควรจะนํามาบริจาคเป็นทานนะ บริจาคเป็นทานให้เป็นประโยชน์กับคนยากจนดีกว่าการเก็บไว้เฉยๆเช่นนั้นก็เป็นการกระทําของที่มีประโยชน์จะให้เป็นของที่ไร้ประโยชน์นี่หมายความว่าของที่มันควรจะมีประโยชน์มากไปกว่านี้แต่ได้เก็บไว้เท่านี้มันก็มีประโยชน์น้อย แต่ว่าทําให้ดีด้วยการให้ทานในการสงเคราะห์คนยากจนขินใจจะมีประโยชน์มากกว่าด้วนั้กล่าวไปว่าไม่มีความหมายอย่างไรยิ่งไปกว่าก้อนหินก้อนกรวดที่ฝังไว้ในดินเลยนี่หมายความว่าถ้าเงินทองที่เก็บไว้เฉยๆเนี่ยและเราก็ไม่ได้ใช้ค่าของมันก็ไม่ต่างกันกับก้อนกรวดกรวดกับก้อนหิน ที่จมดินอยู่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าของท่านมีเหตุมีผลดีฟังของท่านต่อไปท่านอธิบายว่าเพราะที่พึ่งอันแท้จริงของคนทั้งหลายคือสัตว์ทั้งหลายก็คือการบริจาคทานนี่ความจริงพระเวสสันดรท่านแต่ตอนนี้ก็นึกถึงคติของโบราณ โบราณบอกว่าจงล้อมรู้ได้เขี้ยวดีงาและจงจุดประทีปคือเทียนไัยเวลากินอาหารเวลาเย็นจงจุดประทีปเทียนไัยแล้วก็จงล้อมรู้ได้เขี้ยวดีงาการคําว่าจุดประทีปเทียนไัยหมายความว่าเวลากินอาหารเวลาเย็นอย่าให้มันค่าถ้าพบคำ่ำเสียก่อนแล้วก็มันต้องเปลืองเชืเ้อเพลิง นี่เป็การหนึ่งอันตรายอาจจะมีได้ในเวลาที่บริโภคอาหารโจรผู้ร้ายรู้เวลาว่าเรากินอาหารเวลาค่าเวลากินอาหารเจ้าของบ้านไม่มีการเตรียมตัวในการป้องกันถ้าโจรเข้ามาปล้นเวลานั้นก็ทําได้ง่ายใน,นการกินอาหารเวลาเย็นนั่นไซจะต้องจุดเชียเทียนชายกิน คำว่าจุดเทียนชัยก็หมายความกินอาหารไม่พลบค่ำที่แสงพระอาทิตย์ยังทรงอยู่นี่เป็นความหมายของโบราณ <c oughs> แล้วก็ประการที่สองจงล้อมรั้วดีเขียวดีงามนี่ก็หมายความอาการให้ทานการสงเคราะห์จัดว่าเป็นสังขาวัตถุเป็นการสร้างความรักความเป็นมิตรซึ่งกันและกันในระหว่างบุคคลที่ให้ทานกับผู้รับทาน ฉะนั้นอันตรายอันใดจะเพิ่งเกิดมีกับผู้ให้ทานคนที่รับทานนะไม่ใช่คนอากตัญญูไม่รู้คนคนเสมอไปถ้าเขาเป็นคนดีมีอยู่ก็จะมาแจ้งข่าวว่าอันตรายมันจะเพิ่งมีหรือมิฉะนั้นเขาจะช่วยป้องกันไว้ทันทีที่อันตรายจะเพิ่งมีขึ้นอันนี้โบราณที่กล่าวว่าคนล้อมรู้ได้เขี้ยวดีงาไม่ใช่เอาเขี้ยวเสืองาช้างมาทำเป็นรูว้ว ถ้าแบบนั้นก็พังหมดคุยเรื่องราวของท่านต่อไปพระน,นางมัสีนี่ตอบสนองว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะหมอมฉันจะทำทานด้วยถ้าพระองค์ทรงทำเจนั้นพระเวสสันดรยินด้ตัดว่าแม่มัตสีน้องรักตอนนี้ไปขอให้เธอจงมีความอินดูกรุณาบททั้งสองให้มาก <c oughs> ตลอดถึงบิดามัรดาของพี่ด้วยถ้าจะมีผู้ใดมาตกลงเป็นสามีของเธอก็ขอให้เธอปฏิบัติผู้นั้นโดยเคารพหรือถ้าไม่มีใครมาตกลงพี่ก็อนุญาตให้เธอแสวงหาสามีได้ใหม่เพราะเธอกับพี่จะต้องจากกันแยกกันเสียแล้ว เธอจะต้องนํำบากเพื่อการการจากของพี่เลยตอนนี้พระนามัสีฟังก็ตกใจเพราะว่าพระนามัสียังไม่ทราบเหตุร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อพระนามสัสยได้สนับแบบนั้นยังกลาบทูลถามว่าข้าแต่พระทูลกระหม่อมแก้วเะไหนพระองค์ยินดีทรงตัดเรื่องที่ไม่สมควรเช่นนี้แล้วพระเจา้าค่ะ <c oughs> พระเวสสันดรยงได้ทรงตัดเล่าเรื่องราวที่ชาวนาครโกรธแค้นและต้องการให้ในประเทศพระองค์ให้พรน,นางวัดศทีทราบทุกประการและนึงไในทรงตัดว่าวันมะรืนนี้พี่จะต้องออกเดินทางจากพนะนครแล้วชีวิตคนคนเดียวหรือว่าชีวิตคนเดียวของพี่ในป่าหิมพาน์นั่นเป็นหน้าเป็นที่น่าสงสัยอยู่ นี่นก็หมายความว่าการอยู่คนเดียวในป่ายิมพานเนี่ยอันตรายมันรอบด้านจากโรคภัยไข้เจ็บจากโจรผู้ร้ายคือคนมีจิตสามหรือว่าจากสัตว์ร,ร้ายมันอาจจะทำลายชีวิตของท่านเมื่อไรก็ได้ <c oughs> ฉะนั้นท่านยังกล่าวอย่างนั้นว่าชีวิตคนเดียวของพี่ที่อยู่ในป่ายิมพานนั้นเป็นที่น่าสงสัย เมื่อพระนางมสัสซีได้ทราบอย่างนั้นแล้วจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่ขติยราชมอมฉันก็จะขอติดตามเสด็จไปด้วยเพราะว่าในระหว่างทางการไปตายกับพระองค์นั้นเรว,ว่าการไปตายกับพระองค์นั้นกับการมีชีวิตที่อยู่ปราศจากพระองค์มอมฉันขอเลือกเอาการไปตายร่วมกับพระองค์เพยายาียงค่ะ ชีวิตนี้ถ้าขาดพระองค์เสร็จแล้วก็หมดความหมายนี่เป็นความจิตเป็นการตั้งใจขามานางมัสี <c oughs> พระเวชสันดรอย่อทรงสรนดับอยางนั้นจึงได้ทรงตัดว่าอย่าเลยน้องรักชาวพระนครเขามีความประสงค์ให้นิรภทพี่แต่ผู้เดียวส่วนบรน้องนางนั้นไม่มีความผิดอันใด และก็ไม่ควรที่จะต้องไปพลอยลำบากได้รับความทุกข์ยากและหกระเหินกับพี่ด้วยข้อสำคัญก็คือขอพี่น้องนางจะต้องดูแลบุตรทั้งสองที่น่ารักของเราและเธอก็จะทอดทิ้งบุตรไปกับพี่ได้อย่างไรกันนี่หมายความว่าพระ,ะเวสสันดรทัดทานว่ามัสซีไม่มีความผิดก็ไม่ควรจะไปกับท่าน พน,นางมัสีนี่กราบทูลว่าพัญญาที่ดีจะต้องยินดีรับทุกข์รับสุขร่วมกับสามีคนคนเดียวกันเหมือนกับคนคนเดียวกันเมื่อสามีมีความสุขพัญญาก็มีความสุขด้วยถ้าสามีมีความทุกข์พัญญาก็ควรอย่าทุกข์ด้วย ม่อมฉันจะพาบุตรทั้งสองไปด้วยขอพระองค์อย่าทรงปริวิตกไปเลยพระเ้าค่ะตอนนี้ฟังแล้วก็ต้องคิดต้องคิดว่าคติของคนโบราณเนี่ยเขาดีจริงๆล้ <c oughs> าว่ากันไปเมื่อพระนางมัสสีนได้จริงได้วาดภาพป่ายมาผ่านถวายพระเวสส้นนน ฟังแล้วก็น่ารื่เป็นที่น่ารื่นรมว่านี่ความจริงพระนางมาซีน่ะท่านเคยไปเที่ยวไปหิมพานเมือหรืเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าในเมื่อความปรารถนาท่านจะติดตามพระเวสสันดรในฐานะที่เป็นสตรีผู้มีความดี <c oughs> อย่างนี้ก็ถือว่าคุณสตรีคือสตรีผู้รักษาวงศ์ตระกูล เมื่อสามีสุขก็สุขด้วยสามีทุกข์ก็ทุกข์ด้วยแต่ขั้นเมื่อสามีคายคานก็พัฒนาความดีดินซึ่งความเป็นสุขในป่าหิมื่อผ่านให้พระราชสวามีฟังตรงนี้ก็สงสัยอยู่นิดนะสงสัยอยู่นิดเพราะว่าเรื่องราวของพระเวสันดอดนนี่มีเทวดาประสมอยู่ตลอดแล้วท่านจะทราบไปภายหลัง เมื่อพนามบรามศีก็พูดพันนาเรื่องป่าหิมพานต์ว่ากุมารทั้งสองของเรากำลังน่ารักนี่หมายว่าลูกทั้งสองกำลังน่ารักมีเสียงไพเราะนั่งเล่นจินตาอยู่ตามพุ่มไม้ในป่าคล้ายๆกับอาสมที่จะช่วยให้พระองค์ไม่ทรงรักถึงพระราชสมบัตินี้ประการหนึ่ง นี่ว่าถึงการรื่นเริงแต่ความจริงในป่ามันเป็นที่น่ารื่นเริงจริงๆมีอาการเงียบสงัดลมพัดโชยไปมามีความเยเือกเย็นมีสมทุมพุ่มไม้ที่เขียวชื่ออุ่มปริใบสดแล้วก็เสียงนกเสียงสัตว์ต่างๆที่ร้องอยู่ในป่าคล้ายกับดนตรีเป็นเครื่องบรรเลงนี่ความจริงของป่าเป็นอย่างนี้ แล้วต่อน,นี้ไปท่านก็กล่าวต่อไปว่าเมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรพระราชกุมารพระกุมารทั้งสองของเราเป็นว่าเมื่อพระองค์ได้มองดูเห็นลูกทั้งสองของเราที่ประดับประดาไปด้วยใบยไม้พรอนรำรื่นโรงอยู่รื่นเริงอยู่ในบริเวณอาสรมก็จะทำให้ลืมพระราชสมบัตินได้พระเจค่ะ และอีบริการหนึ่งปลายหิมะผ่านนั้นมีฝูงช้างไพรท่องเที่ยวไปมาแล้วก็ส่งเสียงร้องก้องโกนจนนานโกนจนนาดแล้วก็เกลื่นกราดไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดมีนางกินนอนฟ้อนรำขับเพลงประสานเสียงน้ำตกอยู่เสมอ หมายความว่ามีนางกินนอนร้องเพลงประสานกับเสียงน้ําตกอยู่เสมอประกอบไปด้วยเสียงนกเข้าเสียงราชส,เสีเสียงเสียงเสือโครง่งเสียงแรดเสียงกวางเสียงโวลานร้องประสานกันเป็นระยะระยะมีพญานกยุงแวดล้อมไปได้วยนางนกยุงรูปงามขนสีสวยอยู่เป็นหมู่ม,มีต้นไม้ต่างๆบ้าง ก็ออกออมีต้นนับไม้ต่างๆบางต้นก็ออกดอกเบ่งบานสะพรั่งต่างสีต่างสวยทรงกลิ่นหอมตลบอยู่บ้างแล้วก็มีลูกห้อยระยะเต็มต้นบ้างสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้นแล้วจะพาให้เป็นที่น่าเรินรมเพื่อเพลินจเจริญใจลืมรน่าจะสมบัติและความบรมสุขตนพระนครเสียได้พระเจ้าค่ะ เมื่อพัน,นามัสีได้พัน,นาป่าหิมภะผ่านให้พระเวสสันดรได้ฟังอย่างน่ารื่นรมราวกับว่าพน,นามัสีได้เคยเสด็จไปทอดพระเนตรแล้วเช่นนั้นในตอนนี้เขาแปลว่าเขาบอกว่าจบกันป่าหิมพ่านกันหิมะพะผ่านนะ <c oughs> เป็นนั้นว่าตอนนี้ไปก็ขึ้นการธนการเมื่อข้าว เป็นอันว่าเมื่อพระน,นางมัตสีพันนาความเป็นมาของป่าให้พระ,พระเวชนดนรทราบทั้ทงนี้ก็มีความปรารถนาเยติดตามพระราชสวามีไปเรื่องท่านมาจบตรงนี้ท่านขึ้นธนกันแล้วก็ว่ากันไปว่าเมื่อข่าวในประเทศพระเวชนดรแพร่ไปสมเด็จพระนางผู้เสนีได้สนับแล้วลก็รีบรเสด็จไปยังบริษัทของพระเวชนดร ในขณะนั้นเป็นเวลาที่พระเวสสันดรกับพระน,นางมัสีสนทนากันอยู่อย่างเศร้าโศกสมเด็จพระน,นางผุดสนดีจึงได้ยืนประทับเงียบอยู่ที่ประตูห้องหน้าประตูห้องบรรทมพอได้สนับคําพร่ำลำพันสนทนากันแบบนั้นแล้วก็ไม่อาจที่จะระงับความโศกเสียใจได้จึงได้สด็จเข้าไปปลอบพระราชบุตร และพระสุนิสาคือลูกสะพ้ยด้วยความรักได้สงสารเน่างสดสิ้งและจึงรีบเสด็จไปยังบริษัทของพระราชสวามี <c oughs> เป็นนว่าบรรนางเมื่อพระนางุพสันดีถึงพระราชสวามีเข้าเฝ้าแล้วจึงได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์เชยไหนยังทรงขับไล่พระราชโอรสไปเสียเล่าพระเจ้าค่ะ ลองเห็นสมควรเป็นบริการใดหรือึงไดนทำแบบนั้นพระเจ้ากรุงสนชัยึิได้ตอบว,ว่าฉันขับไล่พระราชโอรสตามความต้องการของชาวเมืองอความจริงฉันก็ม่ได้กลดเคืองพระราชโอรสคือลูกชายของเราเลยแต่ว่าเราต้องเคารพและปฏิบัติตามพระราชประเพณีนิยม นี่หมายความว่าถ้าบรรดาประชาชนเขาไม่ต้องการแล้วก็ก็จําเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามเพราะการเป็นพระราชาสมัยนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นประชาธิปไตยสมัยนี้ <c oughs> ว่าพระราชาจะทรงเป็นพระราหยุดหยุดราชาอยู่ได้ก็ต้องอาศัยบรรดาปวงชนมีความเคารพนับถือ ถ้าขาดการเคารพนับถือเสรนแล้วบรรดาประชาชนนันหลายอาจจะรวมกันลงประชาทันพระราชาสิุนใดเป็นอันว่าพระนางผุ้สันดีไม่ได้ทรงสันดับยิงได้แัดว่ารัฐมนตรีของเราจะต้องเป็นเหมือนกับรังพึ่งร้างในเมื่อขาดพระเวสสันดรลูกชายเสียแต่ว่าเมื่อพระองค์ถูพกพ่อหมัดละทิ้งเสร็จแล้ว ก็จำจะต้องลำบากอยู่เดียวได้เหมือนกับพญาหงปิกหักที่ตกจมลงอยู่ในหนองที่หนองน้ำที่แรงข้าแต่พระพระมหาราชเจ้าขอพระองค์จงหย่ญญาขับพระราชโอรสผู้ไร้ความผิดตามคำของชาวเมืองเลยพระเจ้าค่ะอันนี้เป็นถ้อยคำของานางผุสดีทูลก,กับพระเจ้ากรุงสนชัย สำหรับพระเจ้ากรุงสุนชัยจีนด้ตัดรู้ว่าน้องรักถึงแม้ว่าลูกชายของเราจะเป็นที่รักยิ่งกว่าชีวิตของเราก็ตามทีเราก็จำเป็นที่ต้องขับไล่เพราะเป็นพระราชประเพณีเช่นนั้นนี่ความเป็นพระราชาก็ลำบาก <c oughs> ไม่ใช่ว่าจะทำทุกอย่างได้ตามใจชอบนะวันนี้อันนี้บรรดาท่านุทธบริษัทก็ต้องคิด เมื่อฟังแล้วก็โปรดคิดไปด้วยนี่หมายความว่าพระองค์ต้องการรักษาประเพณีไม่ใช่เห็นส่วนพระองค์เป็นสําคัญแต่ความจริงได้เห็นกับพระองค์แล้วพระองค์ก็จะบอกว่าช้างตัวนั้นเป็นช้างของลูกฉันนะจ๊ะเมื่อลูกฉันไม่เกิดมาช้างมันก็ไม่มีมาเมื่อลูกของฉันให้ช้างของเขาไปจะอะไรเป็ียนความผิดแต่ว่าเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นเรื่องของหนอพระบรมพงโพธิสัตว์ที่จะต้องบำเพ็ญบาร,รมีให้ครบทั้งสิบอย่างในเรื่องราวของพระเวสสันดรฉะนั้นฟังกันต่อไปถ้าวินิจฉัยมากก็รำคาญบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านอย่ารำคาญนะไม่ใช่อาตมารำคาญเป็นนั้นว่าพระน,นางมสัสีกราบทูลพระราชสามวาม,มีไม่ได้ผลพระน,นางพุชนีก็ได้แต่ทรงรำ พรำลำพันนี่ความอะไรรักในพระราชโอรสราวก็ว่าดวงหะไทยเสียใจแตกดับลงไปสำรับนางสนมกำนันทั้งหลายไม่ได้ฟังคำพร่ำลำพันต่างต่างต่างคนต่างก็ช่วยกันร้องไห้ตามพระบาลีว่าต่างคนต่างก็ช่วยกับปฏิเทวนาการไปตามกันถ้าภาษาไทยเราก็เรียกต่างคนต่างก็ช่วยกันร้องไห้ ถ้ต่างคนต่างร้องนะเป็นนว่าทําให้ประสาทเขาพระเจ้าสรงกรงสงชัยละงมไม่ได้เสียงร้องไห้แล้วก็ขยายวงออกไปจนทั่วพระราชนิเวศทุกคนยกแขนขึ้นอรำให้แล้วก็กลิ้งเกลือกไปมาเหมือนป่าที่ไรเหมือนป่าไม้รังที่ถูกพายุกนันนํำให้พินาศลงฉันนั้นโอ้โหทั้งเปียบเทียบน้าฟัง เป็นวันวานรุ่งขึ้นพระเวสสันดรเสด็จออกจากโรงทานเพื่อจอาทรงบำเพ็ญทานเป็นครั้งสุดท้ายตามที่ทรงตั้งประทัยไว้บรรดาผู้รับทานทั้งหลายต้องก็พากันหลั่งไหลามาจากทุกทิศแล้วก็ตั้งใจมารับทานแล้วก็นั่งพรมลำพันกันไปต่างๆน,นานานาเป็นต้นว่าพระเจ้ากรุงสนชัยเชื่อฟังคำคนโง่เะ นี่คนที่ตั้งใจไล่พระเวชนดรก็ต้องแบ่งเป็นสองพวกทีนะพวกหนึ่งต้องการไล่แต่พวกหนึ่งไม่ต้องการไล่พวกที่ไม่ต้องการให้ไปก็ให้ไปกับมาด่าพระเจ้ากรุงสนชัยว่าพระเจ้ากรุงสนชัยเชื่อฟังคําของขนโง่เนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่หมันเป็นอย่างนี้เป็นกระโทนท้องพระโรงเป็นว่าการขับไล่พระเวชนดรผู้ไร้ความผิด ก็ถ้ากับการตัดตัดรากถอนโคนต้นไม้ที่มีดอกมีผลเสียและก็เป็นต้นไม้ที่มีดอกมีผลดกกสียนด,ด้วยนี่เป็นเรื่องของคนรับทานต่อจากนี้ไปใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของพวกเรานี่พวกรับทานเป็นอย่างนี้ในะบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> <c oughs> การให้ทานเป็นปัจจัยของความรักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส นี่เราจะเห็นว่าผู้ที่รับทานจากพระเวสสันดรเขาเสียดายเป็นนว่าในการนั้นบรรดาอาหมายข้าราชการทั้งหลายต่างก็ทอดอะไรไร้ความหวังหมดหมดแรงไปตามๆกันขาดพระเวสสันดรหมดที่พึงเขาคิดว่าเขากล่าวว่าเมื่อล่มโพร่มใสใหญ่ที่ถูกคนลงเช่นนั้นเราเองจะอาศัยอะไรเป็นร่มเงา บรรดาสมณะชีพราม์ต่างก็สลดใจไม่สามารถจะกล่าวคำใดได,ได้เหตุการณ์ในวันนั้นปรากฏว่าพระนครพาราณสีเป็นบรรแห่นความเศร้าสลดสลดใจไปทั่วทุกมุมเมืองอรบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาจะเศร้าเขาจะโศกกันเป็นประการในนดก็ดีสำหรับวันนี้ก็งดการเศร้าโศกกันไว้สักนิดหนึ่ง ทั้งนี้เพราาอะไรเพราะดูเวลาก็หมดเสียแล้วนี่ถ้าบางเอิญสถานีให้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงก็จะชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทช่วยกันร้องไห้สงสารพระเวสนดนดรต่อไปแต่ว่าเวลาก็สถานีให้ไว้เท่านี้ก็ร้องไห้กันเพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้ร้องไห้กันในวันต่อไปจะได้มีจิตจอลัลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเช็จแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี